บรรยากาศนะคะ หลังฝนตก แต่ตอนนี้ก็ยังตกตกปรอยปรอยเรื่อยๆนะคะ ตกปรอยปรอย มาแต่เลี้ยงอาหารน้องหมานะคะ ตอนนี้อาหารหมาหมดแล้ว กลับบ้านตัว เบิ่งที่ละทางไปกันเลย ก็ยังดีมีทางให้ไปนะ บรรยากาศบ้านๆนะคะ อีสานบ้านเรา ที่นี่แถวห้วยสะเพอนะคะ อันนี้ก็เอิ้นศาล อู้มาคราวนี้ มีบ้านหลังใหญ่ด้วย น่าจะเป็น ไม่ใช่บ้านสิ มันก็เป็นเลยนะศาลานะคะ สวัสดีค่ะ อยู่ดีไม่แห้งเด้อ อันนี้คือเขาเอิ้นอย่างเนาะศาลา ป้ายก็หายนะคะ ใครรู้จักเม้มมาหน่อยนะคะ แต่ว่าเขามีบ้านแล้วนะ หมายถึงว่า เดี๋ยวนะคะขอดูก่อน แหล่งโบราณคดี โพนขาวยุคก่อนประวัติศาสตร์ 2,500 ปีนะคะ ที่นี่เลยนะคะ สถานที่ของเผ่าไทโซ่นะคะ ทุกคน อุ้ยตอนนี้น้ำหมดนะคะหิวน้ำนะตอนเนี้ย ศูนย์รวมจิตใจนะคะ ของเผ่าไทโซ่นะ แต่สร้างแบบไกลมากนะคะนี่ คือก็อยู่ใน พื้นที่เรานั่นแหละ แต่ว่ามันไกลนะมีสแกนไลน์เข้าไปใครอยากรู้ข้อมูลอะไรก็สามารถสแกนไลน์เข้าไปได้เลยนะคะ มาดามโมโพก็ยังไม่รู้อะไรมากนะคะ เกี่ยวกับ ประวัติตรงนี้นะคะ นี่กันจอมปลวกขึ้นนะคะ นี่ค่ะข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะ การตรวจสอบพื้นที่โพนขาว สืบเนื่องมาจาก 11 กุมภาพันธ์สำนักงาน สำนักศิลปากา10 101ได้รับแจ้งจากจังหวัดสกลนครว่ามีการค้นพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณ ในเขตตำบลนาโพอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนคร ในขณะที่ใช้รถไถปรับพื้นที่นะคะ ประมาณ 20 คูณ 15 เมตร เพื่อนำดินมาถมถนน วันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะ 2552 กลุ่มโบราณคดีจึงได้ดำเนินการตรวจสอบแหล่งโบราณคดีดังกล่าวในวันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2552 พบหลักฐาน โครงกระดูกมนุษย์ เศษภาชนะดินเผา ลายเขียนสีแดงเครื่องมือ ใช้ทำจากดินเผา เช่นเว หินดุ ลูกกลิ้ง และ ตราประทับเครื่องมือเหล็ก ลูกปัดแก้วกำไลสำริดนะคะ นี่นะคะก็คือนี่พบชิ้นส่วนนะคะ ที่ว่า รถไถเนาะรถไถที่มาดาม เมืองโพได้อ่านเมื่อกี้นะคะ คือว่ารถไถปรับพื้นที่นะคะ ก็พบ นี่นะคะคือโครงกระดูกแล้วก็สำริดนะคะ ต่างๆนะคะ กำไลต่างๆนะคะเนี่ย แล้วก็เลยเป็นที่มาของการอนุรักษ์นะคะ ของจริงไม่รู้อยู่ไหนนะคะ มีแต่ภาพนะคะ น่าจะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ไทโซ่นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดมาดามเมืองโพขออภัยอย่างสูงนะคะ นี่ก็คือการค้นพบทั้งหมดนะ คะนี่นะคะ ถ้าข้อมูลก็เยอะนะคะ อ่านไม่หมดนะคะ นู่นเป็นห้องน้ำนะคะ ที่ ใครอยากเข้าห้องน้ำก็เข้าไปเลยนะคะ มีห้องน้ำให้ อันนี้สร้างใหม่นะคะ น่าจะประมาณ1 ปีได้แล้วนะคะ มาครั้งก่อนผ่านมาทางนี้มาดามเมืองโพไม่เห็นนะคะ นี่ก็จะเป็นบันไดขึ้นนะ แต่ดูแล้วมีแต่น้อง ขาน้องหมาน้องแมวนะเต็มเลยนะคะ ขึ้นมาได้นะคะ คือเขาไม่ได้ห่วงนะ โอ้ก็คือ นี่นะคะ เป็นบ้านทรงโบราณนะคะ เราไม่เข้าไปดีกว่านะคะ มันดูแค่ตรงนี้ก็โอเคแล้วนะคะ ตอนนี้หิวน้ำนะคะทุกคน อันนี้อยู่ใต้ต้นไม้เนาะ ต้นไม้ใหญ่มากเลย ต้นอะไรเนาะเขาเรียกต้นอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจนะคะ ต้นใหญ่มากเลยตรงนั้นนะคะ ตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะ ถ้านานไปนะคะ โดนฝนถ้าไม่มีต่อไปอีกนี่ ผุพังแน่นอนนะคะ เป็นบ้านที่สวยงามทีเดียวนะคะ สร้างไว้นะคะ เป็นของ ชาวไทโซ่ทั้งหมดนะคะ ก็เป็นศูนย์รวมนะคะ แต่ก่อนก็จะมีศาลาตรงนั้นที่เดียวนะคะ อันนี้ก็จะมีการสร้างเพิ่มเติมนะคะ เป็นบ้านนะคะ ยกสูงสวยงามทีเดียวนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่มากเลยนะคะ อยู่ข้างๆนะคะ เขาเรียกต้นอะไรเนาะคล้ายๆ ต้นตีนเป็ดเลยประมาณนี้นะคะ แต่ว่าใหญ่มากนะคะ เงียบสงบบ้านหลังโน้นนะคะ ไม่มีคนอยู่เลยพี่น้องเอ๋ย บ้านหลังนี้มีคนอยู่ไหมเนี่ย ไม่มีเลย ไปไฮ่ไปนาเบิด แต่ละวันที่ฉันเดินไป ทุกที่ จ้า น้องวัวน้องควาย สวัสดีค่ะ เกี่ยวกันแล้วพุ้น โตใหญ่ขนาดเลย ก็คือช่วงนี้นะคะทุกคน วัวควายอ่ะ ก็ราคาถูกลงนะ เพราะว่าอะไรนะ เรียกโรคแอนแทรกหรือโรคอะไรเนี่ยแหละที่เขาเป็นอยู่นะคะ เออ ตรงนี้ลาดซีเมนต์แล้วบอกเขาจะไปทางใดบัดนี้ อ๋อ ทางตรงนี้นะคะ ขับรถระวังนะคะทุกคนค่ะ นี่เขาจะไปทางใด อันนี้เข้าน้องเบนซ์นะ ไปทางนี้ดีกว่า จำไม่ได้ จำได้แน่ จำบ่ได้แน่นะคะ อันนี้ก็เก็บฟางไว้จ้างนะคะ เก็บแบบเป็นปี อัดเต็มที่นะ สุดท้ายก็ทิ้งเฉยๆนะ เก็บไปเยอะมากเลยอ่ะ เนี่ย โอ้ เก็บนานมันก็ผุนะ ไม่ใช่ว่าจะดีนะคะ อันนี้น้ำส้างนะคะ น้ำส้างเมื่อสมัยก่อนนะคะ แทบทั้งหมู่บ้านนี่ใช้กันนะคะ นี่เขาอ้อมไว้นะคะ สมัยนี้ก็เลิกใช้กันหมดแล้วนะคะ ก็เกือบกี่ปีแล้ว 70-80 ปีแล้วค่ะ น้ำส้างบ่อนี้นะคะ คลิปนี้มาดามโพขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ เนี่ย เจอน้องหมาจะจ่อยแล้วไม่ได้กินเลย เนี่ย โอ้ ไม่จ่อยหรอก กำลังดี หุ่นเพรียวลมเลย สี่ตัวเหรอ สามตัว